เมื่อสอดคล้องกับความรักเราจะสอดคล้องกับแหล่งที่มาต้องสัมผัสผ,ผ่านหัวใจไม่ใช่การได้ยินหรือมองเห็นจึงก้าวข้ามผ่านความกลัวและความลวงทั้งลายพูดต่นแล้วจะมองเห็นความจริงผ่านมายาไม่นีไมยา ให้วิวัฒนาไปสู่การขยายตัวของสติขั้นต่อไปจนถึงขั้นของความรักแล้วปอกเปลือกกระทบเข้าไปถึงใจกลางที่เป็นแก่นแท้ไม่ใช่ว่าได้อะไรจากการทำหรือไม่ทำแต่เป็นการทิ้งสิ่งที่ไม่ใช่ แก่แท้จริงคือความรักเรามาทำบางอยา่างเพื่อเปลี่ยนภายในค้างนอกจะถูกจัดสรรให้เขาที่เข้าทางผูดเตือนพร้อมแล้วจะเลือกความรักในทุกช่วงเวลาเราจะตระหนักถึงความรู้สึกของเราแล้วพูดว่าฉันเป็นรักฉันเข้าใจแล้วฉันคือรักอันนี้คือเวทมนต์แห่งพลังอำนาจของจิตวิญญ,ญาณ ที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งออกจากแม้ทุกสิ่งความเชื่อความกลัวที่กักขังเราอยู่ ด้วยความรักจะเปลี่ยนความเชื่อเป็นความกระจางความรู้จะเปลี่ยนแปลความจริงรอบตัวเราอย่างมีสติณปัจจุบันสิ้นสุดจุกแห่งความเชื่อเร,เราอยู่ในยุคของความรู้สิ่งที่เรารู้คือรักเมื่อเราเป็นรักฟ้าใไม่ดินใหม่ปรากฏตรงหน้าเราทันทีสวรรค์นบนดินคือทางเลือกที่เราจะเป็นเราไม่ได้พอเพราะเรายืงอยู่จุดนี้เสมอ เข้าใจว่าเราไม่เคยจากสวรรค์ไปไหนเราจะจดจำได้ว่าเราเป็นใครทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ ะสำแดงว่าเราเป็นใครสิ่งที่เราเป็นจะสำแดงผ่านกายภาพจะสำนึกร่างกายเราจะเระลระปั้มในสอดคล้องพราะทังสามพระองค์เป็นบุตรของพระเจ้าเมื่อปรรจบกันคือการประสูความมหัศจ,จรรย์ของชีวิตไม่ว่าอยู่ที่ไหนเราได้คลื่นพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าลงมาคือพื้นที่แห่งรัก